นะ ความเป็นมงคลฤกษ์ดียามดีขณะดีคืออะไร นะ เราก็ไปคิดว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องของเวลา นะคือความเป็นมงคลแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ขณะใดยามใดเวลาใดที่เธอประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ในเวลาเช้าเช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดี ถ้าเธอประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลากลางวัน ขณะเวลากลางวันนั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีของเธอ นะ เห็นนะ เราคลาดเคลื่อนจากคำสอนศาสดาไป หลีกออกจากหลักคำสอนที่ถูกต้อง ทุกคนเลยเข้าไปพึ่ง สิ่งภายนอก นะ ไม่ได้รู้ว่า กรรมคือการกระทำทางกายวาจาจิตของเราเป็นตัวส่งผล นะ นี่คือผลเสียหายอย่างใหญ่หลวง คนเดินเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ และเขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกรรมได้ นะ เขาก็จะวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏอยู่อย่างนั้น นะ ระบบของกรรมก็คือ ระบบของขันธ์ห้า วิธีออกจากกรรมคือถอนความยึดมั่นในขันธ์ห้าออกให้ได้แล้วกรรมจะไม่มี ตราบใดเรายังยึดขันธ์ห้าเราอยู่ในระบบของมัน เราจะเป็นทายาทแห่งกรรมเราจะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะเราอยู่ในระบบของมัน <coughs> หน้าที่คือทำความเข้าใจกับกรรมว่ากรรมคืออะไร แล้วถอนอุปทานออกจากระบบของกรรมให้ได้เราจะไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไป